สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Chicken Kraproud และวันนี้นะครับผมจะมาสอนการดาวน์โหลดเกม Poke Saga นะครับ ผมจะดาวน์โหลดให้ดูแบบ เจาะลึกกันไปเลย ดูว่ามันดาวน์โหลดได้จริงๆนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกครับ เข้าไปใน Google ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Poke Saga เนาะ Poke Saga พิมพ์ Saga นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา นี่ครับ แล้วมันก็มีคำว่าดาวน์โหลดฟรี Poke Saga นะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไปครับ นี่แล้วมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ไป พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่คำว่าเปิดตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่คำว่าติดตั้งนะครับ แล้วก็รอมันติดตั้งได้เลยครับ นี่นะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ถ้าเกิดเราจะเล่นเลยเราก็กดไปที่คำว่าเปิดเลยครับ นี่แล้วมันก็จะเป็นเกม Poke Saga ที่ทำให้เราเข้าไปเล่นได้นะครับ เหมือน Poke Saga ฉบับปัจจุบันแล้วนะครับ เข้าไปเล่นปกตินะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงหน่อย ขอเบาเสียงหน่อย นี่นะครับ โอ้ มีของรางวัลนะ อันนี้ก็จะเป็นรหัสเก่าผมนะครับ โอ้ <laughs> ไม่ได้เล่นมาซะนานเลยนะครับ ระบบเกมก็จะเหมือนเดิมครับ ระบบเกมนะ โอเคครับ เท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ